สุดท้ายของจริงละ เกมไวเกมช้าไม่สนนะแต่เรา96คนโอเคเยี่ยม มาตรงนี้มันต้องมีบ้านแน่ๆแล้วล่ะแต่เราไม่ขึ้นในแมปแค่นั้นเองฮะ โอเคเจอแล้วชิบหายแล้วกูโคตรช้าเอาเฮ้ยทำไมกูช้าพวกมันวะ5 4คนชิบหาย5คน1 2 3 4 5คนชิบหายแล้วกูแล้วทีหลังเพื่อนด้วยเอากูตาย ตายกะคักกูตายได้แท้ ขอบ้านหลังแดง ไปหลังแดงว่ะ แดงว่ะแดงว่ะ ไปแล้ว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  ไปแล้วใครมีปืนมาไล่ยิงกันเลยนะอย่าพึ่งนะพึ่งนะ เอาเฮ้ย มึงมีปืนใช่ไหมกูหาปืนก่อน กูเจอไอ้หมอมีแก้ฝีแก้หิดไอ้หมอชิดแก้หิดแก้ฝีไอ้ไม่มีกระสุนแป๊บนึง ไอ้ อยากตายว่ะมาทางตรงอ่ะ บ้าเฮ้ยรูดโอ้โหของมันเยอะจังวะ ได้อะไรมาวะเนี่ย โอ้โห เห็นนัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดเห็นนัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีนะไอ้หนุ่ม ผมเขาคิดผิดนะพี่มาหาผมทางตรงอ่ะคือมันเป็นช่องทางตรงแล้วผมกินง่ายฮะ โอเคลูกซอง มีเก็บไปหนึ่งฮะ ยังมีอีกเยอะฮะ อีก4คน เปิดมา เปิดมา บ้านข้างหลังฮะเก็บแล้วเก็บแล้ว อุ้ยเก็บไป2เลยเหรอ ยังมีอีก ข้างบนข้างบนข้างบน มากูรอดักข้างล่าง มีเต้าสูลงไก่ทอดฮะ มีแล้วมีแล้ว ข้างบนนะยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราเก็บคนหนีออกมา ออกมา ชั้นสองฮะอยู่ชั้นสอง รอเก็บชั้นสองแน่นอนนะ ชั้นสองฮะ เก็บตรงนี้คนเยอะมากฮะ เดี๋ยวรถมาอีกแล้ว อุ้ย จบนะ อะไรวะเนี่ยปืนพกเหรอ ปืนพกมีหรอวะ ขอหมวกหน่อยแล้วกันนะ ขอเสื้อหน่อยนะโอเค ข้อคูณสองด้วยโอเค แต่ง โอเค ปืนพกโอเค ลูกซองเราไม่เอาแล้วกันนะปืนนี้เลย เยี่ยม เขาเก็บคนเยอะมากครับคนนี้ เขาน่าจะโดของคนข้างบนมาแล้วผมไปรอเก็บคนที่เขาเก็บไปก่อน ข้างนอก ขอเช็คขอเคลียร์ก่อนนะ คือเขาเก็บบนนี้เยอะมากฮะ ไงเพียบเลยเขาน่าจะโดไปแล้วฮะ หน้าโดไปแล้วฮะเขาโดหมดแล้ว มีนะครับไป โอเคด้านในฮะเยี่ยม ไปฮะไป ขอซุ่มจากข้างบนแล้วกันนะ มีใครมาทางนี้ไหม63คนฮะ พื้นที่ยังกว้างอยู่ฮะ แต่เขาเก็บได้เยอะนะคนนั้นน่ะ มีเสียงรถ ตายไปหนึ่งฮะยิงกันอยู่ทางนู้นเสียงปืนไกลๆมากเลย โอ้เดี๋ยวนะ ผมอยู่ตัวระเบิดเหรอ ชิบหายแล้วหนึ่ง อยู่ข้างนอกชัวร์นะหนึ่งนะมึงชัวร์นะอยู่ข้างนอกชัวร์นะเว้ย อยู่ตรงระหว่างโขดหินนี่แหละ มีใครวิ่งเข้ามาหลบแบบนี้ปะ เอาจริงแล้วหนึ่งมึงเอาจริงนะ ไม่เอาว่ะกูไม่ชัวร์ว่ะเฮ้ย ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เอาจากตรงนี้เอาจากตรงนี้ เอาจากตรงนี้เอาจากตรงนี้ เอาจากตรงนี้ ระเบิด โอ้ลืมเลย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  ข้างหน้ามีฮะข้างหน้ามี ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ แต่มีรถฮะ โอเคปลอดภัยละ ข้างหน้ามีหนึ่งคนนะกำลังเข้าไปตรงนั้น เราใจเย็นเราใจเย็น ปล่อยเขาเข้าไปปล่อยเขาเข้าไป เอ๊ะเปิดแล้วก็เช็ค น่าจะมีคนอยู่นั่นอีกคนเหรอ ไม่มีเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาอยู่ตัวคนเดียว โอเคเข้าไปยัง เข้าไปแล้วนะเยี่ยม เข้าไปเลยเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลย เขากำลังเก็บของเขาไม่สนใจข้างนอกครับตอนนี้ วอโต้ เดี๋ยวเขาต้องออกมาไปบ้านหลังหนึ่งฮะเดี๋ยวรอกัน เขามีเขาคนเดียวเขามีเขาคนเดียว เขาต้องออกมาเขาต้องออกมา ของหมดก็ต้องออกมาหลังนี้ Come on man เดี๋ยวในวงฮะ โอเคมาละ โอเคเยี่ยมไปเคลียร์บนไปเคลียร์บน เอาขึ้นไปชั้นสองเขาจะเห็นผมนะทีเนี้ยถ้าเขาขึ้นไป ไปแล้วหนึ่ง แล้วเห็นผมผมจะรีบไป เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาสนใจที่เอาของอยู่โอเคมาแล้วมาแล้ว เยี่ยม โอ้ยเปลืองกระสุน ไอ้บ้า โอเค ยาโอเคของดีฮะ คูณ4เหรอ คูณ4เรามียังวะ เดี๋ยวไปใส่ระเบิดโอเคเยี่ยมฮะ เอาระเบิดตอนนี้ทิ้งดิ drop โนเป๋าเต็ม what the fuck เป๋าเต็มฮะ อะไรวะเนี่ย โอเค รอดูบีบอีกทีฮะว่าเหลืออะไร เรากลับไปที่เดิมฮะ กลับฝั่งนู้นนะ ตรงจุดกึ่งกลางฮะ ผมต้องการรถก่อนเนี่ยก่อนที่มันบีบทีนึง เฮ้ยมีรถตอนนั้นมีรถคันนึงโอเคเดี๋ยวเราไปใช้ฮะ เราคนมาก่อน เราคนมาเอาก่อน โอเคผมอยู่ในบริเวณขอบฮะอยู่ขอบเลย มันต้องมีคนช้าแหละ มันรถพังนี่หว่าไปโถย เสียรถมีเสียรถมาเสียรถมาฮะเสียรถมา จอดปะ จอดปะพี่ โอเคเขาดิ่งไว้เขาไม่สนใจ โอ้ขับตามทางด้วยสุดยอด เก็บคนช้าแล้วเก็บคนช้าดีกว่าฮะ เราเก็บคนช้ากันนะโอเค อาจจะมีในหมู่บ้านข้างหน้าฮะอาจจะวิ่งออกมาเพราะว่ามันนอกบริเวณ เขาต้องวิ่งมาบ้านหลังนี้ฮะไม่ก็ขึ้นเขา รอก่อนนะ44คน มีเสียงรถไกลๆอ่ะ มีคนซิ่งอยู่อ่ะตอนเนี้ย เสียงเครื่องบินนะเสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินเสียงเครื่องบิน มาละ โอ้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 42 41โอ้ย แน่นอนฮะ เข้าไปตรงนั้นแน่ๆฮะ อาจจะไม่ก็ลานกว้างสักที่หนึ่งตรงนี้ โอเคก่อนจะไปก็ เราอยู่ใกล้อยู่ฮะ เราอยู่ในบริเวณอยู่ไม่เป็นไร บีบเข้ามาเลยเรารอบีบฮะรอบีบ ถ้าใครอยู่ขอบก็ต้องเข้ามาฝั่งนี้ แต่ไม่น่ามาว่ะเขาน่าจะมาจากข้างบน น่าจะหมดแล้วด้วยซ้ำฮะ เฮ้ยมีเสียงปืนมี ไกลมากฮะเสียงปืนอย่างเงี้ยคือไกล เสียงรถมา โอเค30 วิ ถ้าไม่มีวิ่งเข้ามาก็ผมก็เคลียร์ตรงนี้ฮะ แล้วก็จะ35 คนอาจจะไม่มีแล้วล่ะคิดว่าน่าจะไม่ฮะ ถ้ามีคงไม่ได้มาเส้นนี้ฮะ เฮ้ย มีจากซุ่มซ้ายมือ ซุ่มซ้ายมือกันฮะใส่แล้ว เก็บบนช้าเก็บบนช้าซ้ายมือฮะตรงสะพานตรงสะพานมีตรงสะพาน ไปแล้วไปแล้ว จอดปะ คันเดิมนี่หว่าคันเดิมปะ ไปฮะเราอยู่รอบนอกเขาต้องจอดสักที่นึงอะ จอดรอบๆสักที่นึงอะรอเลย ยังไงไปแล้วขึ้นไปแล้ว เขาได้การซุ่มฮะ ยังไม่จอดยังไม่จอดไปไกลแล้ว จอดเลยครับจอดแล้ว จอดแล้วจอดแล้ว ไหนวะจอดไหนวะ โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไม่ได้จอดไปนู่นซิ่งไปนู่นแล้ว ไม่มีมาครับไม่มีมาต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ เป็นที่หนึ่งนะใจเย็นนะจ๊ะ การหลวงพี่ค่ะไอ้ไม่ใช่ศึกแล้วโทษอีฟ เอาไปอีฟปะ อ่านผิดอีกละ โอเคบีบมาแล้วฮะ ไม่เห็นนะ เสียงรถมากำลังเสียงรถหนีมา ข้างล่างไม่มีฮะมีใครวิ่งที่โล่งเลย ใจเย็นนิดนึงนะ ถ้ามีคนหนีมาต้องแถวนี้นะฮะ อะไรวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคบีบเข้ามาแล้วฮะ เสียงมีใครมาไหม เสียงปืนยิงกันแล้ว โอเค แอเรียรัศมีสุดแล้ว โอเคเราอยู่ไม่ไกลฮะเยี่ยม เดี๋ยวผมเช็คก่อนถ้าไม่มีใครตามหลังมาก็เดี๋ยวไปละ มีเวลาไม่นานนะต้องรีบไป โอเคเคลียร์ฮะ ไปกัน เคลียร์นะ ไม่ได้เคลียร์ครับไปเลย 33 คน โอเคข้างหน้าได้ข้างหน้าได้ที่เราเคยซุ่มฮะ ไปนั่นกันไปนั่นกัน เสียงปืนจากซ้ายมือไม่แน่ใจบ้านตรงนั้นหรือเปล่า มีเสียงรถฮะ ใกล้ผมด้วยเดี๋ยวใกล้มากใกล้มาก จอดแล้ว ใกล้ผมมากจอดแล้วด้วย อาจจะจอดบนเนินนี่แหละฮะ หารถก่อนหารถก่อนมีรถคันหนึ่ง มันจะจอดแล้ว มีไม่มี ตัวนี้ยิงไกลได้นะ ทางขวามือมีฮะ ขวามือมีกันยิงกัน อีก1 นาที เกมอยู่ที่ปลอดภัยแล้ว ขวามือมีคนบีบฮะเดี๋ยวตึกข้างหน้ามั้ง คิดว่า เดี๋ยวพอบีบเขาต้องมานี่แหละฮะแป๊บหนึ่งนะ ยิงตัวนี้ไม่ดีเท่าไหร่เปลี่ยนที่ก่อนเปลี่ยนที่ก่อน เปลี่ยนที่ก่อน ข้างล่างนี้ไม่น่ามีฮะ30 วิ อยู่ตึกทางนู้นตึกทางนี้ซ้ายมือตึกซ้ายมือ วิ่งออกมาเร็ว ยิงกันไกลมากเลยผมได้ยิน เอาละงานนี้ อ๋อ1 คนนะโอเค ข้างหน้ามีแน่ว่าได้ยินเสียงวะต้องมีคนวิ่งออกมาหรอวะ ยังไงยังไงสตาร์ทรถแล้วนั่นไงกูว่าแล้วไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จบแล้วโอเค จะการเล่นสู้เหมือนกันเหรอไอพ่อ ทุกอย่างจบนะ โอ้คูณ8โคตรดี คูณ8ใส่เลยใส่เลยอันนี้คูณ4ทิ้งแม่งเลย8เยี่ยม จะได้เก็บเสียงอ่ะเก็บเสียงใส่แต่เนี้ยปะ ไม่ได้เหรอ ไม่เอาไม่เอา ยาฮะ ระเบิดระเบิดระเบิดผมทิ้งได้ปะเนี่ย drop ได้ปะไม่ drop ไม่ออกวะ โอเคหมวก โอเคฮะเยี่ยม กระสุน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 ใช้ตัวไหนวะ กระสุนเต็มอ่ะ ทีนี้ drop แม่งเลยดิเนี่ยกระสุนกระสุนอันนี้ทิ้งอันนี้อะไรเนี่ย drop ออก drop ออกเอ้า drop ไม่ได้ปะ45 72 72ตัวนี้ตมใช้ด้วยกันนี่หว่า26ซอง drop ออกดิ drop ออกดิ เออ โอเค เอาเฮียมาแล้ว มาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย คืนนี้ ไปเลยหนึ่ง ซ้ายมือ ลงเลยลงเลยคูณ8นะเว้ย เดี๋ยวนะขอหาจุดยุทธศาสตร์ก่อน มันต้องมีที่ซุ่มดิ ครับนะ20 คน ข้างบนนะนะ ข้างบนนั้นข้างบนนั้น มีคนมาฮะ มันกำลังซิ่งมา พุ่งตรงนี้ไม่ work เราต้องไปบนเนินฮะ ข้างหน้าซ้ายมือคนหนึ่ง วิ่งไปไหนแล้วมันไปเอาของเหรอ โอ้สตาร์ขับรถไปแล้ว วู้ ไปดึงขับไปบนเนินด้วยนะฮะเขาไปจุดยุทธศาสตร์ตรงกลางฮะ ขอภาวนาบีบครั้งสุดท้ายมันเข้ามาตรงที่ผมขอเหอะ ผมจะบนเนินเนี่ย แต่คิดว่ายากว่ะรอดูก่อน มีเสียงรถฮะ มีเสียงรถ มันเริ่มบีบเลยนี่ว่ะเฮ้ยมันบีบแล้วบีบแล้วหนึ่งบีบแล้ว รีบเข้าที่แล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ยแรงแรง มึงออกอีกทำไมเฮ้ยเข้าไปดิ ชิบหายแล้วกู ใครยิงกูวะ ซื้อหัวกูเลย ไหนวะ ไหนวะ คูณ8คูณ8บนนู้นบนเนินบนเนิน ยิงไปดิ ยิงไปดิ ซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือ